มาเด้อกินข้าววันนี้เมื่อวานไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อนี้เก็บข้าวในโต๊ะก็เยอะแยะ วันเกิดน้องเตยเตยในสวยก็ไปเอา มากินเจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอก
เขาสองคนมา
เออวันเกิดลูกวันเกิดหลาน ในสวยกับไปเอามากิน
โอ้น้ำปลาร้าก็น่าสิเป็น
นี่ดิมีส่วนกลางอยู่
จำแล้ว
อู้น้ำปลาแดกเป็นหนึ่งก็มี
อืมใช้กระบอก
แซ่บๆมาเด้อ โชว์ก่อน น้ำปลาร้า
ต้มผัก
แกงหมู
แข็งนะ บ่เห็นแข็ง เห็นเสือโจโกอยู่มัน
อันนี้ก็ แกงอัน ใส่ กุ้ง
แกงหน่อไม้จ้ะ
อืม
ผักหลายอย่าง
ผักหลายอย่างมีน้ำพริก
ปลาสมทอดปลาสม
มีปลาสมมีทั้งไข่กินสองคนเลยนี่
ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวก็มีนี่ต้มผักแบบนี้ก็มี
ข้าวสวยก็มี
ข้าวสวยก็มี นี่ผักในนี่ก็ยังมีเหมือน อ่ะ
ยายกุ้งวางแดงโอ้ของมักข่อยเตอร์เพิ่นว่าว่า
ส่วนเขากัน เออต้มปลาแดกกุ้งนางว่าของมากข่อยเด้อ
ของชอบมื้อนี้แฮงที่มักหลายยายกุ้งอ่ะ
เออกุ้งนางเอ้ยมื้อนี้เองไม่ใช่ของมักเจ้า ของมักข่อยพ่อมาละต้มปลาร้า แซ่บแซ่บ
กระโดน
ผักกระโดนก็มีแล้วมากมากเลยผักกระโดนในกุ้งนาง
มาแล้วโทรมาอยู่ ไปนั่น เอาปุ๋ยใส่ต้นยาง
เออแล้วก็
หมูก็ขายแล้ว
อืม
ไปรอคุณแล้วถามหาเจ้าก็ว่าเออโอ้คือคนก็หลายเนี่ยหลายเนี่ยอะไรกัน นั่นว่าในเน็ตจริงๆเนาะ
อืม
ออกดอกบ้านเขาเอิ้นผักกระจร ผักกระจร ทำยังไง
เป็นเครือจ้ะ
อืม เป็นเพื่อ
เออมันขวางพวกข่อยมากหน่อย
ผักคิดบัดว่าบัด
อืม
แกงก็แซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้องช่องนี้มีแต่กินกับกิน
เอฟซีสองนี้ไม่ได้กินกับกิน
กินเที่ยว ทำบุญ ทำงาน ไว้จะเต้นคือเขาก่อน มันอยู่หลายแล้ว
เราก็เที่ยวกันเนี่ยย้ายปากขนูผักกระโดนผักกระโดน
อืม
ว่า
อืม
ผักกระโดน
อืม
อ๋อ เดี๋ยวก็บ่กินข้าวเหนียว
เอาข้าวเจ้ามาแล้ว
มันแห้งกันปั้นแล้วก็ปิดค่ะ อืม
เอาข้าวเจ้ามาแล้วโอ้ยกินข้าวเจ้า นี่ข้าวเจ้านุ่มเนอะ นี่แกงเผือกใส่หน่อไม้ใส่กุ้ง ยังอย่างนั้นอีกลูกใช่บ่ กินบ่หมดนี่เลย
กินปลาสด
อย่าดื้ออย่าดื้อ
โอ้ยพุ่นละแม่กับลูกถ้าพุ่นปิดผ้าก็ปิดเออ นั่นพุ่นละมาเตียวมาเตียวมันเป็นไก่
อืม
แม่ใครเอาของมาเลยเลยเนี่ย
อืมแม่ไปทำงานแล้ว
ไปหาแม่น้อยไปแล้ว
อืม ได้ยินเสียงยายน้อยไม่ได้หรอกต้องกัน มันกินผักมีหลายอย่างได้ผัก
คนเคยให้เขาให้น้ำมันไม่ตาย
ที่นุ่ม ที่หมิ่นขาวก็มีเอามาสองหัว บ่เอาแล้วตัวต้นหมาเนี่ยบ่เอาหมูกิน เป็นยานะพี่เป็นยากับบุกินเหรอ
มันกินแห้ง แล้วเขากินได้
อืม ดีว่า ช่วงที่ เก็บ มาจะเสียดายใกล้ตู้เย็น ไปด่าผมจะหมายเลย เหม็นใจตู้เย็นเกินต้นหมาเนาะ นี่คือเหม็นขาว เป็นยาอ่อนๆ อืมเขามันนุ่มอยู่พอแล้วกิน ถึงน้องมันถือโอกาสมันว่าเป็นอย่างเนี้ยกัน มันขายของมัน
บ่เอิ้นเนาะ
มันนอนที่หางก็เลยอย่าเอิญนะ
ทำไม่เป็นเจ้าสิ เอายังไรสาระเดียวพี่น้อง
เห็นเผือก มันก็กินได้เมื่ออาหารยังก็ได้
มันเคยกินมาไอ้อ้วนหมูหวานจะแซ่บเผือก เอาเลยเขาขอทานมันแซ่บเลย ใส่ทานเฮ็ด ถ้าพาเขาจะหาเก็บมาใส่ละหาอยู่ มันก็บ่เห็นวอนมันอยู่นี่ตำรวจนั่นนี่
ไม่ใช่
ผัก ผักหมู่เขาเนี่ยเขาไปหาหรือหาเก็บมาใส่ซะเนี่ย
บางอันก็ซื้อบางอันก็ เก็บมา อันพูดเลย
จังวันเราก็จำพากันไปเห็นเขาไปหาปลา
อืมไปหาปลาจับ
ถ้าฝนตกไหนตัวตัวน้ำเลยละขิงเนาะ ไอ้เสือมาที่พวกก็ยังมากิน
อืม
ให้มันไปเก็บ อ๋อคนผู้วานไม่ไข่แบบนี้
อืมเพื่อนผู้หญิงไข่มันกินอาหารแบบนี้ กินหยัง
ให้ว่าก็ไม่อาหารให้ลูก
เออคนก็คือคนดีใจหลาย
เอามาส่ง
อืม
ให้ว่ามีอาหารกิน นี่เด้กัดคือกันตีที่ตีหามาหาหัวอาหารหิวมากับบักนั่นคือกัน
อืม ว่าหาว่าไม่บอกมาเอาบอก
บ่หมู่เช้าตีหาที่ห้องอะไร กัดบักกันสีทอง
อืม เพิ่นอยากกินโดนัทเนาะ
เขาให้แล้ว
อืม ขนมเด็ด
เอาน้ำจืดเอาเจ๋อหนู
โอ้เศษขนม ตำราโดนัท
อืม
มันไม่อย่างอ่ะ มันจะแกะกัน น้องแมวมันกินบ่เป็นหรอก
ปลาตัวนี้ เอาวะ
อืมกินเป็นไหม ถ้าข่อยเอามาทอดเองอะก็สิใส่โอมามิพร้อม
เราเองเหรอคือสามสิบบาท
อืม
เราจะออกไปซื้อปลาเค็มเขาบ่มา เฮ็ดบ่ได้เรื่องแล้วแม่ปั้น
อืม อืมเฮ้ยเพิ่นเฮ็ดเป็นรูแหละ อืมเพิ่นโรยผงเองเลย อืมเอามาแม่ อืม
คำเดียว
โอ้ กินหลายโพดคำใหญ่โพด พร้อมเบิ่งการ์ตูนพร้อมอืมของกินหลายมาเนี่ย ผักมันก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้ มันจะมีกลิ่น
เดี๋ยวนี้ยังไปบ้านไหนเรียนมา
อืม
ยิ้มเลย
อืม
กินข้าวไว้กูอยาก
อืม มึงแล้วกินอยู่ในห้อง กินเท่าไหร่แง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 ่ปลาน่ะ ปลากับไก่น่ะ คืนนี้ไปบ่ได้กินไก่ทอดเลยเด้ ไปเมื่อคืนนี้ไก่ทอดก็มีค่ะบ่ได้กินเด้
ก็ได้กินกินอย่างนั้น
กินแนวอื่น
ร้านไม้แต่ร้านเด้อ
นั่นเก่าน่ะล่ะแต่ว่าเจ้าไม่
อ๋อ เขาใจคนบริหารมั้ง
อืม
เขากินกินยากันหัวเขาจะกลับมาเอากองนี้ ร้านนั้นตื่นมา เว้น
หิวแล้วล่ะ เสียสาไปแล้ว ว่าไงเธอ อืมรู้แล้วจะให้น้อง อืมไม่หรอ
โอ้แล้วกับข้าวอะไรกินเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้เยอะเต็มโต๊ะเลยหิวยังอ่ะ
ฮะ
ใครหิวก็มากิน
ฝั่งนู้นเขามาเรียกเหรอ
ใช่
อืมไปตักเอง
ข้าวเจ้าก็มี
ไปตักเองเหรอคะ
ข้าว เออเออ ขอให้เต็มโต๊ะเลย
คนเยอะเลยฝั่งนู้นมีแต่คนฝั่งนี้ไปหมดเลย
ธรรมดาเขาเลี้ยงเขาไปกินกันอย่างนั้น หมดแล้วลูก อืม อิ่มแล้วอันนี้ก็ได้ อิ่มแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในสวยในเด้อจ้า
จ้าแล้วติ
จ้าแล้ว จ้าแล้ว